ไปเรียนการแสดงมา เพิ่งกลับมายังไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าวแล้ว ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ ใกล้เข้านอนกันยัง I'm fine I'm okay คิชนะ เต็งนิ่งนิ่งโอ้ยเสียงไม่มีแล้ว <coughs> วันนี้ไป อืม <coughs> วันนี้ไปเรียน acting มาเป็นคลาส comedy นะครับผมก็ สนุกดีครับผมวันนี้ก็ happy ดีได้เจออะไรใหม่ๆเพราะว่าเฟิร์สก็ยังไม่เคยเรียนคลาส comedy เลยครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ห้าโมงออกจากห้องประมาณสี่โมงครึ่ง เฮ้ยสี่โมงเออประมาณสี่โมง แล้วก็เรียนห้าโมงถึง สองทุ่ม แต่ก็มี อาจจะมีลงมี late นิดหน่อย หน้าใสมาก ไม่ใส่นะสิวเพิ่งขึ้นเลยเนี่ยเม็ดหนึ่ง ตั้งเม็ดหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ ให้ใจได้ไหม ก็ได้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอครับ ขอเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหม โอ๊ยน้ำลายยืด <laughs> กินอกไก่ครับ อกไก่ใส่ พูดได้ไหม กลัวโดนปิดกั้นเนี่ย อกไก่ยังไม่มีคนหมักเลย ต้องซื้อเซเว่นกิน ติดตามตั้งแต่ซีรีส์ ซีรีส์ไหน ไม่มี พี่ไม่เคยเล่น ล้อเล่นครับ ขอกินแบบ หิวมากครับ <coughs> อืม ตอนแรกว่าจะกิน คำเดียวให้หมด เชื่อไหมว่าเฟิร์สกินอกไก่คำเดียวหมด มีคนตื่น มีคนตื่นแล้วโวยวาย ช่วงนี้เฟิร์ส คุม อาหาร ก็ไม่ค่อยคุมหรอกก็ กิน ปกตินั่นแหละแต่ จะเว้นแบบของทอดไว้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อยากฟิตหุ่นอยู่ช่วงนี้ ทุกคนกินข้าวกันแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่อิ่มเลยดูเฟิร์สไปก่อนได้ไหมอะ เบื่อเฟิร์สกันยัง เดี๋ยวเอาผักกาดมานั่ง ไม่เบื่อเฟิร์สเฟิร์สแต่คิดถึงผักกาด ประกาศไลฟ์เร็วมีคนคิดถึงเนี่ยมาแล้วคุยกับพี่ๆเขาหน่อย อืมอืมอืม อืม เขาให้มาไลฟ์เนี่ยเอาไหม ฟ้องหมดแล้วใครกินของเล่นน่ะ อ่ะไม่เอาอะไรละอืมอืมจะไปละ โอเคแค่นี้นะหายคิดถึงยังหายคิดถึงผักกาดยัง ว่าจะได้ อืม เออนี่เดี๋ยวเฟิร์ส test ให้ฟังทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมว่าผักกาดหูหนวก เดี๋ยวก่อน อยู่ อยู่นิ่มๆเนี่ย โอ้ ปกติถ้าเปิดเสียงแมวแมวจะต้องหาใช่ไหมครับว่าเสียงมันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู หูไม่มีกระดิกเลยนะ เชื่อยัง หรือประกาศอาจจะแกล้งแกล้งทำเป็นไม่สนใจก็ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่ได้ไปให้หมอดูอันนี้วิจัยเอง ไม่เป็นไรเนาะหนูเนาะ อย่างน้อย ก็คุยกับเขาหน่อยได้ไหม เดี๋ยวให้ขนม สวัสดีครับ
วันนี้ฮะ หนูเป็นคนกินของเล่นเอง มามีไม่ว่าอะไรใช่ไหมผักกาดไม่ได้ตั้งใจนะมันก็แค่น่ากินเอง อืม พูดแล้วก็อยากจะกินอีกไหนใครบอกว่าจะเอาของเล่นมาให้ผักกาดอีกนะ ผักกาดรอสวบอยู่ ใช่ไหมล่ะ ผักกาดน่ารักไหม
เขาว่ากันว่าแมวได้ยิน แต่อยู่ที่ว่ามันจะสนใจเราไหม อ้าว ผักกาด ผักกาด ผักกาดไม่สนใจพ่อ หึ ปล่อยวัดได้ดีไหม ไปอยู่วัดไหม เอาไหม ไปอยู่วัด
ไม่งั้นฉันจะไปแล้วนะ
โอ้ เอาแต่แต่ รู้สึกทรมานสัตว์อ่ะโอ้ ลงไลน์ก็เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำแล้วครับนี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยกลับมาก็ เนี่ยมาไลฟ์ ให้ให้ทุกคนหายคิดถึงก่อน ตอนตอนแรกกะจะงีบงีบก่อนมาไลฟ์ด้วยแต่นอนไม่หลับคิดถึง ตอนแรกจะมา จริงๆวันนี้ต้องมาสองทุ่มแต่ว่าเฟิร์สมีเพิ่งลงเรียนคลาส การแสดง comedy ไป เรียนห้าโมงถึงสองทุ่มก็เลยเลื่อนเวลานะครับทุกคนอาจจะ งงว่าทำไมมาดึก แล้วพรุ่งนี้ใครไปทำงานกันไหมเนี่ย ไปเรียนกันเปล่า พรุ่งนี้วันหยุดเหรอ ทำไมนอนดึกจังเลย คันจริงๆ เดี๋ยวสักพักเฟิร์สก็ลงแล้วนะครับเพราะว่าก็วันนี้ก็ใช้ energy ไปเยอะอยู่เหมือนกันก็รู้สึกไม่ค่อยไหวแล้วเหมือนกัน ขอโทษนะวันนี้อาจจะดูแบบ อ่อมๆเหนื่อยๆหน่อย สี่จุดศูนย์ศูนย์ แน่ๆโอ้โห แต่ละคนเวอร์มาก ไม่ใช่ นะ อิ่มแล้วครับผมตอนนี้อิ่มอิ่มมากๆอิ่มใจ สามสาม สามสามกว่า แต่เกรดเยอะเกรดน้อยก็เท่านั้นเลยครับจริงๆ เบื้องหน้าจะได้ทานแบบ healthy คุมหวานมันได้จ้า ได้เลยครับปกติก็ ช่วงนี้ก็ เริ่มทำอาหารกินเองอยู่ครับผม ทำหลายๆอย่างไปหน่อยแล้วก็ ต้องมาไลฟ์ด้วยก็เลยแบบเออซื้อข้าวเซเว่นก็ได้ง่ายๆแบบ แค่อกไก่ กินนิดเดียวเลยครับตอนกลางคืนไม่ไม่ไม่อยากกินเยอะเดี๋ยวอ้วน เธออ้วนแล้ว แมวดื้อล่ะจ๊ะหึ แมวดื้อแมวดื้อก็ต้อง อุดมสมบูรณ์ แมวดื้อไม่เป็นไรไม่ต้องคุมหรอก ป่ะนัดกินข้าว โอ้เมื่อไหร่โชว์ไลฟ์ไหมครับ ไม่เห็นพี่โชว์ไลฟ์เลย อืม คันอะ ได้ครับพี่โชเฟิร์สก็น่าจะไลฟ์ต่อไม่ไหว แล้วผักกาดยังไม่ได้อาบน้ำด้วย ก็เลยคัน เดี๋ยวไว้มาไลฟ์ด้วยกันนะพี่โช ได้เลย กลับบ้านไปทำอะไรครับ ขอเช็ดหน้ากัน เพลงมาพี่ หมายถึงเพลงเลี้ยงส่งเหรอ มีคนบอกพี่โชพิมพ์ยาวๆได้ไหม ฝันถึงเฟิร์สด้วย พักผ่อนพักผ่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานกันไม่ไหวนะไปเรียนกันไม่ไหวนะ ขอบคุณที่ส่งของขวัญให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มาไลฟ์อีกครับผมวันวันพุธนี้ รอดูนะครับว่าแขกรับเชิญจะเป็นใคร บ๊ายบาย ไม่ไหวบอกไหว ยังไงเนี่ย จริง